เขาจะหาว่ากูเป็น เดอะทอย ไง รวยปะ
บอกว่าอย่ามาใส่ไม่ฟังเลย
มันเป็นอะไรอ่ะก็ใส่ไว้คุมกันแดดไง
ผมจะไว้ใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เอาของผมมาใส่เฉยเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมันก็มาทิ้งไว้แถวนี้แหละให้แมวรับเล็บเล่น
เออไม่ใช่นะนี่ กว่าจะหาได้ <laughs> หาง่ายเลยนี่ ใช่ป่ะ
กลัวลูกค้าจะหลงกลให้นะ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
<laughs> มาจ้ะเสื้อยืดแขนสั้น
พี่บอกพี่ขายไม่เก่งแนวเนี้ยเขาก็เลยเออพี่ให้
โอ้ย
ใครหาเสื้อยืดแขนสั้นเมกานะคะ
ข้างล่างออกด้วยเอาข้างล่างออกด้วย
ป้ายจับมือ ป้ายจับมือค่ะ
เอาออกไกลๆดิ เมฆ ปัดเอาข้างๆนิดนึง
รุ่นนี้นะคะมันจะเป็นกระสอบเบอร์สองลูกค้าขากระสอบเบอร์สองแต่สภาพสวยเลิศเชิดเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูใกล้ๆก่อนสิ เอามาดูใกล้ๆหน่อยเห็นไหม เนี่ยคือสภาพเบอร์สองค่ะสกงสกรีนดีนะคะ ไซส์บอกเลยว่าไซส์โคตรดี ไซส์กำลังดีค่ะลูกค้าขายง่ายไม่โอเวอร์ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะคะ
เบอร์อะไรนะ
ใช่ใช่ไซส์กำลังดีเห็นไหมแล้วสภาพดีพี่
สอง
สีสดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเฉลี่ยให้มาสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะคะ
เขาอยากนั่งเออเขาเขาไล่พี่มานี่ อยากนั่งปล่อยเขามาเนาะ ไล่พี่มานี่ แต่เขาจะตัดนั่งเขา เขาอยากนั่งปล่อยเขา
ไม่คือลำโพงมันต้องเอามาไว้ใกล้ๆ
ลูกค้าไม่เห็นความหล่อของเขาดิ
อุ้ย เห็นปะ สีสดนะคะอ่ะตัวนี้มีไนกี้ด้วยสีสดไซส์กำลังดีค่ะลูกค้า
ไนกี้
เบอร์สองให้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ใครรับรีวิวจัดได้เลยส่งให้ฟรีค่ะต้นทุนตกประมาณเท่าไหร่ยี่สิบป่ะ ประมาณยี่สิบบาทป่ะ
เสือดาวเสือดาว กีตาร์เหรอ
นะคะ เสื้อยืดขายได้ทั้งปีนะคะ ขายได้
เนี่ย
ทั้งชายทั้งหญิงนะคะแล้วก็ทุกวัยใส่เสื้อยืดได้หมดนะพี่นะ ทุกวัยใส่เสื้อยืดได้หมด
ไม่น้อยนะ
เออประมาณสองร้อย
อืม
สามสิบตัวสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยพี่
รู้หน้าที่เราอ่ะรู้หน้าที่แล้วก็เร็วเลย
เนี่ยเห็นไหมไซส์กำลังดีนะคะไซส์ไม่โอเวอร์แล้วสภาพนะคะดี
อืมเยี่ยมมากเลยให้จุ๊บแก้มทีหนึ่ง
เห็นไหมพี่สภาพดีสีสดนะคะเบอร์สองของเรานะคะไม่เป็นสองรองใครนะคะ
ให้จุ๊บแก้มทีหนึ่ง
ตอนนี้เบอร์หนึ่งอะ เบอร์หนึ่งหมดเนาะแล้วก็มีเบอร์สามถ้าเบอร์สาม สามพันห้านะคะ เบอร์สาม สามพันห้าอันนี้เบอร์สองจัดไปที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ
ป้ายยังห้อยก็มีนะ
ใช่เนี่ยพี่ดูดิ คอดีนะคะคอกำลังดี เนี่ย สภาพดีพี่สภาพดีนะคะ อันนี้เบอร์สองขายดีนะคือขายไปเยอะมากแล้วนะคะคือไม่ค่อยได้รีวิวค่ะไม่ค่อยได้รีวิวเสื้อยืดแต่ช่วงนี้ลูกค้าถามหาเสื้อยืดกันบ่อยๆนะคะก็เลยหยิบขึ้นมารีวิวให้ใหม่นะคะ
นิดนึง
เออสักนิดนึง
แค่ของปากของคออย่าพูดบ่อยนะ
ใช่เพราะว่ามัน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 แบบบางทีแบบ เริ่มเริ่มเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนเนาะ
แบทแมนแบทแมนอย่าพูดบ่อยนะเยอะเหลือเกินใช่ห้อยอยู่แบทแมน
คนก็หาแบบเออหาเสื้อยืด ใช่
ต้องนั่งอ่ะ
<laughs> คนก็แบบหาเสื้อยืดไปขายกันไงใช่ไหมล่ะเราก็เลยเอามาเปิดให้นะคะ พี่เจนยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
ไม่ให้อ่ะ ไม่ได้ความลับเยอะ
ใครชอบลูกออกระสอบนี้รับได้นะคะ สี่พันห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรี ลูกใหม่ก็มีค่ะ ไม่เน้นไม่ได้เน้นพวกเสื้อวงร็อกเสื้ออะไรนะพี่เน้นสภาพเน้นไซส์ดีเออเน้นไซส์กำลังดีเน้นสะอาด นะคะ ขายเน้นแบบขายได้อะพี่ อ๋อขึ้นอยู่ รอเสื้อยืดแขนยาวเสื้อยืดแขนยาวเมื่อวานรีวิวไปแล้วไงลูกค้า <laughs> เมื่อวานรีวิวไปตอนเช้าเลยนะแล้วก็ แทบแบบ แทบไม่เหลือแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโดนเหมานะมีลูกค้าเหมา ลูกค้าเหมา
นี่ก็เอาไปลูกหนึ่งแล้วนี่
เออเสื้อยืดแขนยาวลูกค้าเหมาเมื่อวานเปิดรีวิวไปนะคะ ลูกค้าเหมาเหมา ดูพรุ่งนี้ไม่รู้มีของมาเพิ่มไหม อ้าวตัวนี้ Adidas ค่ะ Adidas ค่ะอุ้ย แบบนี้ก็สวยนะ ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม สภาพดีพี่บอกเลยนะคะใครหาเสื้อยืดขายจัดได้เลย หรือว่า หรือมีใครอยากได้แบบ แบบ แบ่งก็ได้นะพี่กะว่า จะแบ่งให้นะคะอาจจะแบ่งแบบว่า คิดอยู่ว่าจะแบ่งเป็นกิโลหรือว่าแบ่งเป็นแบบร้อยตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อใครอยากได้แบบไปลองก่อน แบบแบ่งร้อยตัว หรือว่าแบ่งชั่งกิโลแบ่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยคิดอยู่นะว่าจะแบ่งแบบไหนเผื่อใครอยากแค่เอาไปลองก่อนนะ เกงเวทปอยเกงเวทปอยเรามีป้ายอะไรเหลือวะเนี่ย
ยอมดราม่า
<laughs> เวทปอยเหลืออะไรเหลืออะไรให้รีวิวบ้างวะ เหลือป้ายโลกอะเหรอ เวทปอยเวทปอย ดูก่อนนะลูกค้าเหลือป้ายอะไรไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้น้องนั่นมาวันไหนวะ เออลืมบอกไอ้แคร์เอาเวทปอย
เออบอกเลยนะ
ฮะ ฮะเวทปอยอ่ะเออ
มาเอาแล้วนะมาเอาแล้ว
เวทปอยลูกค้าประจำอาทิตย์ละ สามสิบสี่สิบลูก ไม่พอรีวิวเดี๋ยวดูให้ มีรีวิวเบอร์สามที่หน้าเพจไหมมีพี่แต่อาจจะหาไม่เจอ
เดดพูลเดด
เฮ้ยเดดพูลมาเวลพี่ทักแชทมานะเดี๋ยวส่งรีวิวเบอร์สามให้ดู เดี๋ยวส่งรีวิวเบอร์สามให้ดู
สิก
จุลศิกค่ะ คาโก้ขายาวยังไม่เข้าเลยพี่ ขายาวยังไม่เข้าเลยค่ะ เนี่ยพี่ลองดูดิ พี่ขายได้นะ ขายตัวละแบบ สี่สิบเงี้ย สี่สิบบาท
ต้องรู้จักพัก
เออ
พักลายสวยๆก็ขายแพงหน่อย
ใช่ แต่พี่ไม่เสียทิ้งแบบ ครึ่งครึ่งหรือไม่เสียทิ้งเยอะอ่ะพี่เบอร์เนี้ยใช้ได้เลยนะคะขายไปเยอะมากแล้ว
นี่
อุ้ยเนี่ยลายสวยๆก็มีเอาไปขายแพงได้ เกงยีนผู้ชายสั่งได้เลยค่ะพี่เกียงไกรหนูไม่มีของเยอะ
นี่อาดิดาส
กางเกงยีนผู้ชาย Adidas กางเกงยีนผู้ชายหนูมีมาทีละแค่หกลูกเจ็ดลูกนะคะ หนูเลยไม่ค่อยได้เปิดรีวิว พี่ลุงทิพย์รับค่ะได้เลยอุ้ยพี่ลุงทิพย์ตัวนี้สวยมากเป็นมัดย้อมอ่ะพี่ลุงทิพย์รับกดไลค์พี่ลุงทิพย์พี่ลุงทิพย์เมื่อวานก็สั่งไปเนาะอุ้ยน่ารักจังเลยกราบขอบพระคุณมากเลยคุณพี่นะคะสั่งกันเรื่อยๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากเลย นะคะเราจะให้ลูกค้าได้ดูสภาพทั้งหมดในกระสอบนะคะโดยรวมประมาณนี้อุ้ยดิสนีย์ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะเสื้อยืดโกดังเรานะคะไม่ได้มีแค่เบอร์สองนะคะเราจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็คือสภาพ ก็คือใหม่กว่าเบอร์นี้แต่ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท และจะมีเบอร์สามเบอร์สามก็คือเกรดรองเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบถูกๆเอาไป เทถูกๆอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะ อันนี้คือสภาพกลางพี่
อันนี้ไนกี้
ไนกี้อันนี้คือกลางกลางๆเลยแต่พี่ขายได้นะคะเพราะหนูขายไปเยอะมากแล้วนะคะ feedback ดีลูกค้าโอเคนะคะลูกค้า สั่งซ้ำลูกค้าไม่มีการแบบว่าเอ้ย บ่นว่าเอ้ยน้องเกาอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะก็คือแบบลูกค้าสั่งซ้ำ นะคะยกซ้ำซื้อซ้ำ
ลูกค้าเข้าใจงาน
ใช่ลูกค้าที่เข้าใจงานมือสองเนี่ย รวยแน่นอนค่ะพี่แต่ลูกค้าที่ไม่เข้าใจงานมือสองนะคะต้องซื้อมือหนึ่ง <laughs> พี่อะไรน่ะเดี๋ยวพี่เกียงไกรพี่เกียงไกรทักแชท อีกทีนะเดี๋ยวหนูให้ดูให้ดูให้นะคะว่าเหลือยีนชายหนูเหลือป้ายอะไรบ้างเพราะหนูมีแค่ ป้ายแดงเหลือกี่ลูกเอง สองลูกสามลูก
โอนาเว่นี้
ใช่ไหม เออคือหนูหนูไม่ของหนูไม่เยอะอะยีนชายอะ อุ้ยตัวนี้อะไร เออ ตัวอะไรไม่รู้เนาะ <laughs> เนี่ยพวกลายสวยๆนะคะหรือแบบเป็นเสื้อที่มันมีแบรนด์นะคะมีลายสกรีนเยอะๆลูกค้าก็ขายก่อน สักตัวละ แปดสิบร้อยหนึ่งไปก่อนนะคะ แต่ยังไงพี่ก็ขายได้แน่นอนค่ะ อันนี้คือเบอร์เบอร์สองนะคะกลางๆเกรดกลางๆไซส์กำลังดี ไซส์กำลังดีค่ะ แต่พี่เชื่อไหมว่า วงการเสื้อผ้ามือสองเสื้อยืดมือสองแบบเนี้ย น้อยคนนะที่จะไม่รู้จักนะคะเพราะตามตลาดมีขาย ทุกที่นะบางคนก็ขายแบบแขวนราวขายตัวละห้าสิบ สองตัวร้อยสี่สิบแล้วแต่นะคะ แล้วแต่คือแบบ แล้ว คนทุกคนน่ะสามารถเลือกซื้อใส่ได้หมดเลยพี่ นะคะ ผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่นเด็กวัยกลางคนผู้ใหญ่นะคะสามารถซื้อเสื้อยืดใส่ได้ทุกวัยเลยจริงๆนะคะ ขายง่ายนะคะขายง่ายไม่ต้องมีประสบการณ์
ผมนึกว่าใช่
<laughs> อะไรอะ
เออ คุณหลอกดาว
ไม่ต้องมีประสบการณ์ไม่ต้องมีความรู้ว่า ต้องวัดอกวัดอะไรนะคะแขวนแขวนไว้นะคะ คนที่จะเลือกซื้อยังไงก็ หยิบดูตัวเองใส่ได้ก็หยิบไปแล้วพี่ง่ายๆนะคะไม่ต้องแบบ
ไปนะ
เยอะอันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม เดี๋ยวหารก่อนนี้ต้นทุนเท่าไหร่วะ เคยนับได้เท่าไหร่นะสองร้อยสี่สิบหรือสองร้อยห้าสิบวะ สองร้อยสี่สิบ อ่ะ มันกระสอบสี่สิบห้าโลนะขอขอเฉลี่ยไว้ที่สองร้อยสี่สิบ เคยนับได้สองร้อยสี่สิบ สี่พันห้า หารสองร้อยสี่สิบ ตกตัวละสิบแปดบาท
อันนี้ไนกี้
สิบแปดบาทสิบเก้าบาทพี่ เฉลี่ยเผื่อแบบตัวเสียเลยยี่สิบบาทแล้วกันอะนะคะ แต่สภาพกลางๆนะพี่ไม่ไม่ไม่ใช่เบอร์สามนะอันนี้มันเบอร์สองนะคะพี่จะขายได้นะคะ ง่ายกว่าเบอร์สามนิดนึงถ้าเบอร์สามเนี่ยต้องมีประสบการณ์จริงๆนะคะเบอร์สามต้องมีประสบการณ์หน่อย
อันนี้เลบอก
เพราะว่าผ้ามันจะค่อนข้างที่จะแบบ สำหรับสายแบบ สายวินเทจอะ <laughs> เบอร์สาม ไม่รอยืดแขนยาว เอ้ยเสื้อยืดแขนยาวเหลือป้ายอะไรให้พี่รีวิววะลูกค้า ถาม ซิมบ้าเหลือกี่ลูกเองอะ ซิมบ้าสีชมพูอะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเสื้อยืดแขนยาวให้ เอาเสื้อยืดแขนยาวซิมบ้ามาไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยส่งให้ลูกค้าคนนั้นสิบลูก เอามาก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยส่งให้เขาทีเดียวเขารออย่างอื่นด้วย เอามาก่อนก็ได้มา
เฮ้ย วงวะ
ไม่รู้จักเนี่ยไม่ค่อยรู้
วงว่าไม่รู้อันนี้นะอันนี้วงว่าไม่รู้นะ
ไม่มีความรู้เรื่องเสื้อวงหรืออะไรเลย
แต่รู้ว่าเก่าอยู่นะ
ไม่มีความรู้เรื่องเสื้อวงหรืออะไรใดๆ
น่าจะเก่าอยู่นะ
นะคะไม่รู้ก็คือบอกไม่รู้ตรงเลยพี่นะคะ
อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหลัง
ไม่หลอกลูกค้านะคะ กระสอบเอ่อกระสอบรุ่นนี้ สี่พันห้าร้อย ค่ะลูกค้าเป็นเป็นเบอร์สองนะคะเป็นกระสอบเบอร์สอง แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำนวนตัวเคยนับได้ที่สองร้อยสี่สิบหน่อยๆนะคะ เฉลี่ยแล้วประมาณ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ บวกลบเอาเนาะลูกค้าเนาะเพราะว่ากระสอบ สี่สิบห้า โลนะคะ เอวยืดป้ายแดงมีค่ะพี่ไล่ทอฝัน หมดเขตสิ้นเดือนนะตอนนี้เฮอเล่พี่ไอยีนเอวยืดป้ายแดงจัดโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย หมดเขตสิ้นเดือนนะใครจะตุนใครจะสั่งสองลูกสามลูกสี่ลูกจัดได้เลยนะเพราะว่าหนูโปรให้ถึงแค่สิ้นเดือนแล้วนะ นะคะ เพราะว่าเราโปรมาตั้งแต่ธันวาแล้วพี่จ๋า
รีบอก
เนี่ยมันจะมีติดแบรนด์กีฬามาบ้างติดแบบอะไรพวกนี้มานะลูกค้าสามารถเอาไปคัดไปแยกขายอุ้ยไอ้นี่ก็ตัวการ์ตูน รีวิวผ้าร่มกับสเวตเตอร์ฮูดหน่อยได้เลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวจัดให้นะคะได้ทุกคนเลยค่ะ <laughs> รักทุกคนค่ะจัดให้ทุกคนเลย <laughs> อ่ะได้เลยลูกค้าขอมาจัดให้ค่ะมันจะไปยากอะไรก็แค่รีวิวเฉยๆใช่ไหม มันจะไปยากอะไร <laughs> มันจะไปยากอะไรล่ะพี่เจน จัดให้เลยลูกค้า ไม่ใช่ยีนอ๋อเอวยืดเหรอเอวยืดผ้ามีค่ะพี่ สองพันเก้าร้อย จัดไปเลย สั่งได้เลยค่ะ สองพันเก้าร้อย เหลือแค่กี่ลูกเองอะ สองสามลูกอะพี่ นะ พี่ไล่ทอฝันทักแชทไป จริงเบอร์สามต้องเก่งผ้ามีสายเก่าๆให้เล่นใช่พี่วุฒิพงศ์ บางคนนะไม่เข้าใจนะ แต่ผ้ามันช้ำนะเบอร์สามอ่ะต้องบอกผ้ามันจะค่อนข้างไปทางแบบ สายแบบ เด็กวินเทจวินเทจจริงๆ <laughs> ขายเป็นจริงๆแต่บางคนก็เอาไปเทตลาด ยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยแล้วแต่แหละแล้วแต่แบบ ความถนัดของแต่ละคนเนาะ แต่อันนี้เป็นเบอร์สอง มันเป็นสภาพกลางมันเป็นเกรดกลางมันมันไม่ไม่ไม่ช้ำมากนะคะก็คือมีบ้างแหละบางตัวที่มันจะเป็น เปอร์เซ็นต์เสียเปอร์เซ็นต์เปื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีทุกกระสอบพี่ต่อให้ราคาเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นนะคะก็ยังมี ตัวเสียพี่นะคะผ้ามือสองนะคะ ต้นทุนถูกๆจัดได้จัดเลย วันศุกร์เข้าไปวันศุกร์เข้าไปเอ้ยดูเอวยืดพี่เอดูเอวยืด ยู เอส ให้หน่อยเหลือกี่ลูก เอวยืด ยู เอส แดงค่ะเหลือกี่ลูก เดี๋ยวหนูดูให้พี่เหลือกี่ลูก เดี๋ยวพี่แจ้งใน inbox นะว่าพี่จะเอากี่ลูกนะคะ หนูกลัวหมดก่อนเผื่อจะได้แยกไว้ให้พี่ อ่ะโอเค ได้ เหลือหก ไม่ใช่ยีนนะผ้านะอ่ะโอเค ผ้าหกยีนหกอ่ะได้เดี๋ยวเก็บไว้ให้คุณพี่จ๋า สวยดีค่ะพี่ลุงทิพย์พี่ลุงทิพย์โอนบัญชีเดิมได้เลยนะคะโอนตัวเมื่อวานได้เลยเดี๋ยวหนูจะส่งให้ นะคะ สี่พันห้าร้อย เดี๋ยวส่งให้ฟรีกระสอบนี้ ส่วนใครที่ดูอยู่นะคะแล้วอยากอยากเอาไปขายบ้างนะคะ สามารถสั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ สามารถสั่งกระสอบใหม่ได้เลยมีสินค้าในสต็อกค่ะพี่จะเป็นอ๋อบริษัทเดียวกันเป็นรุ่นเดียวกันนะคะแต่เป็นกระสอบที่ยังไม่ได้แกะเนาะ เนี่ยพี่สภาพสภาพดีนะ หนึ่งค่ะโอเคพี่ทอฝันเก็บให้ลูกนึงเก็บให้ลูกนึงหน่อยแยกให้หน่อย
Thank you.
เออเก็บแยกไว้เลยเพราะว่าเผื่อพี่ต้ามาเอาจะได้
อ่า
เออ วันนี้วันอะไรเองอะวันนี้วันอะไร
พูด
อ่ะพุธเหรออ่ะโอเคคุณพี่มาวันศุกร์ เดี๋ยวแยกไว้ให้ค่ะคุณพี่
ต้ามาเหรอ
ไม่เดี๋ยวเผื่อพี่ต้ามาเขาก็ เอาไปหมดไง พี่เขาจองไว้ลูกนึง ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะเสื้อยืดนะคะ <coughs> มี oversize ด้วยนะพี่ใครขาย oversize นะคะ เสื้อยืดเรามีแบบ oversize ด้วยนะแบบ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล เออตัวนี้ Reebok ถ้าเป็น oversize เลยนะคะเผื่อใครแบบชอบใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆมีนะ สามพันห้าร้อย เบอร์หนึ่ง แต่มันแบบเป็น oversize ล้วนๆไม่มีไซส์เล็กนะใหญ่ล้วนๆเลย เคจ้าน้องแคร์ <laughs> <coughs> เจ็บคอไปอีก รีวิวไหมครับเบอร์สามเบอร์สามเหลือสามลูกสุดท้ายคุณพี่คะ เลยไม่ได้รีวิว เบอร์สามเหลือสามลูกสุดท้ายแล้ว มีรีวิวอันเก่าอยู่ได้ไหมคะ ดูอันเก่าได้ไหมเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดู เบอร์สามหมด เหลือสามลูกเบนเบนคิดจะดึงก่อนนะนะ <laughs> มันจะวางเลยจริงๆเหรอ เนี่ยสภาพโอเคนะ นะคะ แยกก่อนก็ได้พี่ตัวไหนที่มันสภาพแบบเอ่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย พี่ก็อาจจะขายอีกราวหนึ่งราคาหนึ่งสภาพแบบ drop ลงมาก็อีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะ งานกระสอบเนาะ ได้ครับทักแชทไปแล้วเดี๋ยวทักไว้ก่อนนะคะแอดมินอาจจะ ตอบช้านิดนึงตอนนี้ <laughs> รอแป๊บ ไม่สนใจผู้ใด ไหนยืดแขนยาวเดี๋ยวเปิดยืดแขนยาวให้ต่ออะ แล้วเดี๋ยวสเวตเตอร์ด้วยนะ ลูกค้าขอดูเซตตรงสเวตเตอร์
ขอเวลาจิบน้ำซุปน้ำซุป
<laughs> มีทุกอย่างค่ะพี่โกดังเรามีทุกอย่างขอมาก็จัดให้นะ เพราะว่าก็มืดมืดมืดอยู่งงงอยู่ว่าจะรีวิวอะไรดีนะ <laughs> วันนี้เลยแหวกมาเลยเห็นไหมแหวกมาเลยแหวกเสื้อยืดมาเลย สลับกันบ้างนะคะ รีวิวแบบสลับสลับไปเรื่อยเนาะ เสื้อผ้าร่มเราเหลือป้ายอะไรเยอะอะ ฮะ ผ้าร่มเราดอกไม้ไม่เหลือ ส้มเหรอส้มเหลือกี่ลูกเองวะ ฮะ รอสเวตเตอร์ได้เลยค่ะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวขอคลิปต่อไปเดี๋ยวขอเปิดเสื้อยืดแขนยาวแล้วเดี๋ยวต่อสเวตเตอร์ให้ลูกค้านะคะ อ่ะใครอยากได้เสื้อยืด แขนสั้นคอกลมป้ายนี้นะคะแคปหน้าจอเลยค่ะลูกค้าป้ายจับมือนะคะราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ แคป
มาพี่ตัดให้
อ่ะแคปหน้าจอได้เลยแล้วก็ นี่เดี๋ยวเปิดเสื้อยืดแขนยาวให้ต่อเลยนะคะเดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อนนะเพราะว่าจะตัดให้มันเป็นคลิปคลิปไปนะคะพี่ๆจะได้ไม่งงเนาะเดี๋ยวตามไปคลิปต่อเลยนะคะขอบคุณค่ะ
แค่เหรียญรู้